ใช้ขี้วัว เอามาใส่ดินเร็วๆ ให้มีปุ๋ยแล้วขุดสระ ให้มีน้ำหมู่บ้านนี้แห้งแล้ง ไม่รอใครทั้งสิ้น รอไปรอมามันจะอดตายอ่ะขุดเองพอดินมันดีอ่ะทำได้ทุกอย่าง ปลูกผักปลูกต้นไม้มะนาวผักหวานมะม่วงมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอไปทำไม ของเราก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตทำไฟฟ้าเองอ่ะ แก๊สชีวภาพผมทำเอง ปุ๋ยชีวภาพทำเองยาฆ่าแมลงก็ทำเองไก่เลี้ยงเองหมูเลี้ยงเองข้าวปลูกเองเป็นนายกเอง พอผมมีเยอะๆผมก็แบ่ง แบ่งอาวุธ อาวุธทางปัญญา ผมจะเปลี่ยนประเทศ ได้อย่างไง ก็ทำให้ดินที่แห้งแล้งให้อุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนคนอดอยากให้มันมีกิน เพราะคนมีกินมันก็มีสติมีปัญญา อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นี่แหละผมเปลี่ยนประเทศแล้ว